สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ จับคู่นะคะ จับคู่สองตัวนะคะ สองตัวบนนะคะ เอ้ยสองตัวล่างนะคะ จับคู่สองตัวล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะอ่าเอาไปรับชมรับฟังกันก่อนนะคะ งวดก่อนก็เข้าไปที่หกสามตรงๆนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ แอดอัดคลิปเป็นรอบที่สองนะคะ โอ้ยเอลเวียนหัว อัดคลิปเป็นรอบที่สองนะคะ รอบแรกมือกดผิดนะคะ ไปกดลบคลิป โอ้สิตนศาสตร์เจ้าของค่ะ อุตส่าห์ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกคน โอ้ยเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรสู้กันใหม่ <laughs> มาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ โอ้เหงื่อเตียกเลยค่ะอ่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สองรอบที่สองเลยได้คลิปนี้แอดอัดค่ะ อ้าว เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อแนวทางตัวไหนนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยทำนะคะต้องทยอยทำลงให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนทยอยทำลงให้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเลขของหัวก็ออกเนาะโอ้แอดเมาเลขขนาดเลยนะคะ ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ เอาชุดเต็มไปดูก่อนนะคะ เอาแบบสะอาดเกลี้ยงเกลาไปดูก่อนนะคะ แบบที่ยังไม่มีดับไม่มีแต้มไม่มีอะไรนะคะ แต้มยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เพิ่งจะลาวพัฒนาเพิ่งจะเสร็จเนาะ เอารัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะคะ ออกแปดหกห้านะคะแปดหกห้าหกสามนะคะแปดหกห้าหกสามนะคะ ก็เข้าหกสามตรงๆนะคะ โอ้ เขาตรงๆหลายงวดแล้วได้ค่ะ งวดหลายงวดนะคะ ใครที่มี ใครที่มีความสามารถเอาไปตัดไปตัดเอาได้เลยนะคะ ไปตัดเอาได้เลย เราจะตั้งสิบนะคะสิบประกบกับเด่นล่างนะคะสิบประกบกับเด่นล่าง เราจะมาประกบกันนะคะ แล้วก็ตัดตรงตัดแต้มกันไป เอฟ ซี ก็หาตัวตัดได้เลยนะคะ ใครมีดงมีดับก็ตัดไปตัดไปตัดมาอย่าตัดออกเด้อค่ะ อ้าวงวดที่ผ่านมานะคะ โอ้ยแอดก็ให้สามผู้เน้นให้นะคะ ฟุกค่ะ ทุกคนเน้นให้เนาะเน้นหกสามนะคะ เน้นสามเก้าแล้วก็เน้นสี่เก้านะคะเน้นให้สามชุดนะคะ ฟันไปที่สามนะคะ ฟันไปที่สามเนาะทุกคนเนาะอ่ะ มันก็เข้าตรงๆนะคะ แต่เราก็ประมาทไม่ได้นะคะ ทุกคนบางทีอาจจะมาตัวกลับ มาตัวกลับนะไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ขอแค่ตัวเน้นเข้านะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็เน้นเข้านะคะ ฟุกค่ะ โชคดีตัวบเด่นสามสองสองสามให้ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าหวยมันก็มีแต่สามแต่สองจริงๆนะคะ ที่มันเด่นนะคะ เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะตามนี้นะคะ โอ้โชคดีกันไปได้กันอยู่บ่เนาะจะหลายๆท่านก็ได้หลายๆท่านก็ไม่ได้เนาะก็ตัดกันเอานะคะ ชุดล่างเป็นล่างชุดบนเป็นบนนะคะ เราก็ถือว่าช่วยกัน มันก็ช่วยประหยัดงบได้เยอะนะคะ บนคือบนล่างคือล่างเนาะพวกนี้นะคะ เอานี่นะคะ มันก็ไม่ขึ้นบนนี่ล่ะ เข้าหกสามตรงๆอีกงวดนะคะ ก็เต็มๆกันไปนะคะ เจ้าของช่องนะคะ ได้แบบงงๆนะคะ ตอนหวยออกหกสามนะคะ ทุกคนตอนหวยออกหกสามเอสยังฮะ กรีดนะคะมัวแต่กรีดหกสามอยู่นะคะไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าบนออกหกห้านะคะเออไอที่ลงกรีดไปเนี่ยคือกรีดหกสามได้หกหาบ่ทันได้กรีดค่ะตอนแรกนะคะ พอไปดูบนนะคะบนออกหกแปดหกห้าอีกป๊าด พากันกรีดใหญ่เลยสนันพันผืดอยู่บาทโอ้ย โชคดีไปค่ะโชคดีไปนะคะฟันเม็ดเดียวเลยนะคะ เราก็ฟันนะคะเราฟันแหลกลานค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเฮาฟุกค่ะ ใส่ละตัวฟันเฮาเฮ้ยเฮ้ยเฮาสู้เนี่ย งวดก่อนเฮาฟันแหลกลานเด้เราฟันนะคะเราฟันเข้านะคะเออจังจับเถอะนี่นะคะทุกคนโอ้ยไฮโซเนี่ยอีสวย ว้ายจังใดจังจังใดจังเขาเนาะเอา มือแอดมือฉมังแอดนะคะ ฟุกเข้ามากเลยนะคะงวดก่อนนี่ทุกคนนะคะนี่ว้า บ่ถือแต่เสาหัวค่ะคุ้มทั้งแอดค่ะอีหลีค่ะ เขาได้กันเมดเด้เขาจับอันหลักร้อยใส่กันเด้แปดเนาะแต่ว่าแอดอะไรหลักร้อยหมดเลยนะคะแต่ว่าผู้อื่นเพิ่นไล่แค่สี่หลักเนาะสี่หลักที่แอดเน้นให้นะคะเพิ่นก็จึงแล้วเพิ่นก็เหลือหลายกว่าแอดอีก <laughs> แอดไล่หมดเลยตั้งแต่ศูนย์ยันนู่นค่ะเอาเอาใส่มันหมดโหลดแล้วมีหางเดียวเนาะหกห้า ใจแอดนะชอบหนึ่งสองนะคะหลักร้อยโอ้ยโชคดีแล้วล่ะค่ะ แอดมักตัวใดบ่ออกตัวนั้นเฮ้ย เอามาดูนะคะมาดูจับคู่งวดนี้นะคะมาดูจับคู่งวดนี้นะเอางวดนี้แอดสิฟันเข่าอีกบ่เฮ้ย ฟุกนะคะงวดที่ผ่านมาฟุกนะคะฟันเข้าบนล่างเลยนะคะทุกคนโอ้ยเจะแม่นค่อยดีใจคักเนี่ยวะ โอ้ยเข้าล่างแอดก็ดีใจแล้วนะคะมาเข้าบนอีกนะคะ ฟุกอีหลีจากงวดก่อน ฟุกฟุกขนาดวะติอ่าดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะเขามาติดตามแล้วมานเฮงปังเนาะโอ้ยกลัวสิได้แอดแม่นอยู่ค่ะกลัวสิถึงนะคะมันก็บ่ได้ถือกันง่ายๆเนาะดีใจได้โลดค่ะกรีดโลดค่ะส่องแอดกรีดการ์ดได้ตามสบายค่ะเจ้าของส่องผ้ากรีดค่ะ โอ้ยกลัวสิถึงเนาะตัดหน้าตัดหลังบางเทื่อก็ตัดออกแล้วงวดก็ได้นี่นะคะเราจะเอาเด่นล่างนะคะเอาเด่นล่างกับสิบล่างนะคะมาประกบคู่กันเนาะทุกคนเนาะมาประกบคู่กันนะคะเอาให้ดูแบบชุดสะอาดตาก่อนนะคะตัวจับคู่นะคะชุดสะอาดตาเลยนะคะงวดนี้เราได้แบบนี้นะคะเราได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่มาดูกันเลยนะคะจับออกมาแล้วจะได้ยี่สิบห้าชุดนะคะแอดจะเอานะคะ สิบล่างนะคะสิบล่างนะคะประกบนะคะสิบล่างประกบกับเอ่อเด่นล่างนะคะสิบล่างประกบกับเด่นล่างเลยนะคะทุกคนนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สองนะคะหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองนะคะสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ แปดเอ้ย เออสี่แปดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แค่สลับตำแหน่งเด้นี่เออสร้างมันเถอะค่ะมันสีถึงนี่ล่ะศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะคะหวยเบิ่นหลายแท้ เอ่อสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่เอ่อสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองนะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะคะหวยแปลกจังเลยนะคะงวดนี้นะคะหวย หวยอยากสิเบิ่นอยู่เด้นี่ ลงต่ำนะคะหวยลงต่ำค่ะทุกคนหวยลงต่ำเลยค่ะลางต่ำได้นี่สองศูนย์สองหนึ่งสองสองเห็นบอแถบนี้นะคะ เลขที่ไม่มีนะคะคือเจ็ดนะคะแอดไม่มีเจ็ดนะคะไม่มีเจ็ดไม่มี ไม่มีหกค่ะไม่มีหกไม่มีเจ็ดนะคะแอดไม่มีหกไม่มีเจ็ดค่ะทุกคน นี่ใช่ไหม หนึ่งสองไม่มีหกไม่มีเจ็ดค่ะแอดไม่มีหกไม่มีเจ็ดเลยเนาะ เมียนโมค่ะหรือไม่มีห้าด้วยนะคะไม่มีห้าไม่มีหกไม่มีเจ็ดนะคะเอาบ่มีเลยจ้ะ ในนี้แอดไม่มีห้าไม่มีหกไม่มีเจ็ดเนาะอ่ะให้ดูแบบเกลี้ยงเกาไปก่อนนะคะทุกคนให้ดูแบบชุดเต็มไปก่อนเลยนะคะตามนี้เลยนะคะก็ไปตัดกันเอานะคะผู้ใดขยันตัดค่ะนี่แต้มเติมอะไรนะคะเดี๋ยวแอดรีบทำลงให้นะคะเดี๋ยวรีบทำลงให้เนาะทุกคนเนาะขอพักก่อนนะคะแอดเมาเลขเบี้ยนหัวจริงๆนะคะ เมาเลขค่ะทุกคนอ่ะมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์ทีหลังนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็งมเฮ็ดอันเล่าพัฒนาในจะรัฐบาลไทยแอดกับพลว่างเนาะยังไม่ทันได้ว่างตอบคอมเมนต์เลยนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะถ้าแอดเห็นแอดก็จะทยอยตอบนะคะว่างๆเด้อตอบทุกคนนั่นแหละค่ะแอดชอบอ่านคอมเมนต์นะคะชอบอ่านคอมเมนต์เนาะทุกคนนะไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามกันได้เลยนะคะเราเอ่อเราพูดจากันดีๆได้นะคะสอบถามกันได้ดีๆเลยนะคะทุกคนเนาะแอดก็ถ้าแอดไอ้นี่แอดก็จะตอบนะคะหรือ เอฟ ซี นะคะที่ที่เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นนะคะเพิ่นถามหาคลิปนั้นคลิปนี้ก็อันซอยเพิ่นเบิ่งในเด้อจ้ะแอดก็ตาลายนะคะช่วยแอดดูด้วยนะคะเลขนะคะถูกต้องบ่นะคะแอดอันนี้เนาะแต่อันนี้ตำแหน่งมันสลับกันหน่อยนะคะขออภัยเด้อจะไล่ตา แต่ว่าเขียนถูกแน่นอนนะคะอ่าถ้าผิดพลาดตรงไหนนะคะรีบทักรีบท้วงเลยนะคะรีบแจ้งแอดเลยนะคะจะได้รีบดูนะคะรีบแก้ไขนะคะทุกคนถ้าผิดพลาดนะคะบอกกันได้เลยนะคะทุกคนไม่โกรธนะคะไม่โกรธโอ้ยมองนี่คือบ่แม่นมันบ่คือได้แอดมันบ่แม่นได้แอดจังสิบอกได้แอดได้เด้อเพราะว่าอยู่กับตัวเลขทั้งวันนะคะแอดไล่ตา เมาเลขอีหลีจ้ะบางทีเบอร์นะคะบางทีเบอร์ค่ะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะช่วยกันดูด้วยค่ะมีตรงไหนไม่โอเคนะคะรีบทักรีบท้วงเลยนะคะมีตรงไหนที่เราเอ๊ะนะคะเออทักเลยนะคะ อ้าวนี่นะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังนะคะสวัสดีค่ะโชคดีจ้า